นะคะทุกคน ดูความดกกิ่งนี้โอ้โห ต้นเล็กๆแต่ดกมากทุกคนนี่อะไรรู้ไหม <laughs> ต้นมะเขือเทศ บ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะนี่ไงที่หนิงเรียนรู้การปลูก เอากระถางวางไว้เพื่อรดน้ำเนี่ยค่ะ แล้วพ่อปู่ก็ นายช่างมาช่วยวันนั้นเห็นไหมคะนี่หลังคาใต้หลังคาก็จะแดดลงมาพอดีแล้วก็กันฝนได้ด้วยนะซูชินี่ schon groß เนี่ย groß แม่อีก
Wir haben noch eine, da habe ich auch eine hingepflanzt.
โอ้ ฮะ
Da hinten eine Zucchini.
นกไอ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ที่หนิงอยู่บ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะพอดีนายช่างเธอมาดูคอมพิวเตอร์ให้แม่นะคะกำลังรบกับแม่อยู่นะคะที่หนิงกับพ่อปู่ก็ปลีกตัวออกมาค่ะไม่ยุ่ง <laughs> สองคนนั้นถ้าแบบ <laughs> อยู่ด้วยกัน <laughs> แล้วจะปั่นป่วนนะเราต้องออกมาหนิงกับพ่อปู่นี่ใจเย็นเหมือนกันนะคะโอ้ยซูชินี่อีกอันหนึ่ง ดูกองปุ๋ยหมักพ่อปู่ โอ้ ชูนดูค่ะใบโต มากกว่าบ้านหนิงเราเดี๋ยวหนิงเอาปุ๋ยหมักใส่แบบพ่อปู่กัน ดูพ่อปู่ฟลายซิก นี่ต้นทานตะวันหนิงให้พ่อมา Hast du Erde weggeholt? พ่อปู่ <laughs> ชื่น
Schön hier gewachsen, ne?
ฮะ Ja.
Voran. Hier ist nochmal Radieschen. Und hier ist Dill.
Radieschen.
Dill. Kommt jetzt.
Komm schon.
Dill.
โอ้นี่โซฟี่
Kennst du Dill?
Ja.
Ja, ne?
Kenn ich schon in Thailand.
Auch?
Wir haben auch.
Trocken und dann so klein.
อันนี้ผักชีลาวค่ะทุกคน
2, 3 Jahre.
ย่านะ
Ja, weg. Dann alle raus und dann machen wir hier Rasen.
Erdbeeren
Hier.
สตรอเบอรี่ค่ะ แอดิบ้านพ่อปู่โอ้ โอ้ ปลูกใหม่นะคะนี่
Oben kommen, ne?
ย่านะ ดูแอปเปิลนะคะ ดกมาก Papa, wie viele Jahre schon hier? Dein Apfel?
10 Jahre?
10?
Ja, ganz wenig.
ป๊อด
Ja, das geht.
ป้าพ่อบอกว่า8 ปีละหนิงนึกว่า6 ปีเพราะว่าหนิงมาอยู่ก็6 ปีนะคะก็เห็นต้นนี้แล้วก็เล็กขนาดนี้
Ja, letztes Jahr alle so Sonne verbrannt.
ย่านะ
Flecken, weißt du? War da auch nicht viel drauf, da fallen noch welche runter.
อืม เปิ้ลลูกเล็กค่ะนี่เห็นไหม เต็มเลยดกมากนี่ต้นนี้ยังดก ดกมากๆดูค่ะทุกคน แอปเปิ้ลนะกำลังอ่อนๆ
Siehst du? Aber so klein.
ฮะ โอ้ยดกมาก
Aber ganz süß.
คน ดูความดกกิ่งนี้โอ้โห ต้นเล็กๆแต่ดกมาก ดกมากค่ะทุกคนพาชมต้นแอปเปิลเนี่ย พ่อก็กำลัง ทำ อะไรนะถอนหญ้านะคะ พ่อถอนหญ้าทิ้ง ดูค่ะโอ้โหดกย้อยมานี่เลย โอ้ปะปาได้ Apfel voll
Was?
voll
In der Seite, ne?
So viel บอกเนี่ยชิมสตรอเบอรี่ ชิมสตรอเบอรี่ค่ะ <laughs> ชิมก่อนนะคะ
Ja, bald so groß wie Erbsen.
ชิมsüß ชิมsüß หวานหวานตาต้นดอกอันนี้บ้านหนึ่งเยอะเลย ดูกุหลาบค่ะไปดูกุหลาบนู่นนะดกนี่พ่อจะปลูกแตงกวานะคะ
Mal sehen, der war
แต่ว่าจะไม่ปลูกอะไรเยอะแล้วเพราะว่าแม่ย่าเดินมากไม่ได้แล้ว ท่านพ่อก็86แล้วทุกคนพ่อปู่ <laughs> ขยันมาก
Schon 2 Jahre.
อย่านะ
2 Jahre und dann raus.
Meine 4 Jahre, ich habe schon weggemacht.
Hast du 4 Jahre?
Ich habe weggemacht alles.
Ja, hat keinen Zweck mehr.
โอ้ยกุหลาบทำไม
3 Jahre war
ดกมากกุหลาบทุกคน กุหลาบบ้านแม่ย่าเดี๋ยวหนิงพาเดินไปดูข้างโน้นด้านข้างบ้านนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วไม่ได้พาดูเนาะ นี่ดกมากนี่ Johannisbeeren Johannisbeeren ลูกแดงๆเอามาชิม เหมือนหมากเล็บแมวเนาะทุกคนเนาะ <laughs> แต่ก่อนในต้นใหญ่ต้นใหญ่พุ่มใหญ่มากเลยนะก็ต้นมันเก่าแก่แล้วนะทุกคน เอามาชิมค่ะ ชิมค่ะ เหมือนทับทิม ตอนปิ๊บไอตอนเขียวๆเหมือน หมากเล็บแมว <laughs> ตอนนี้เหมือนทับทิมทับทิมแบบเปรี้ยว มากกุหลาบทุกคนกุหลาบเดี๋ยวไปต้นลูกแพรกัน นี่ ลูกแพร อลังการงานสร้างนะคะบ้านแม่ย่าจะเป็นอีกพันหนึ่งนะไม่เหมือนบ้านหนึ่งนะ บ้านแม่ย่าจะลูกเล็กกว่านะคะ โอ้โหทุกคน ดก ดกมากเลยนะคะเนี่ยโอ้ย ดกไปนี่เลย มันเหมือน ฝรั่งบ้านเราเนอะทุกคนนะ รสชาตินี้ใกล้แต่ มันหวานน่ะ มันไม่ได้ออกความเอ้ยมันจะมีพันธุ์เปรี้ยวด้วยนะลูกแพรหนิงไปเก็บข้างทางน่ะ มันมีแบบเปรี้ยวด้วยนะคะก็เหมือนฝรั่งบ้านเราเลยนะ ทุกคนนะ นี่ที่หนิงทานเหมือนฝรั่งเดี๋ยวจะพาชิมทุกคน ให้ผลโตก่อนเรามาหลอยบ้านแม่ย่าหลอย <laughs> บ้านตัวเองมีแต่ไม่กินมันลอยจะงามไปไหนเนี่ยแม่นาง งามอะไรอย่างนี้ดมหน่อย โอ้ยหอม หอมทุกคน สวยดอกใหญ่ยักษ์มากเลย เราไปตรงนู้นบ้างเนาะเราไปตรงนู้นตรงนี้เราไปยัง ตรงนี้เป็นกุหลาบก็มีนะเดี๋ยวเดินสอดไปนู่น <laughs> เดินสอดทุกคนนี่อะไรรู้ไหม <laughs> ที่ปั๊มน้ำบาดาล <laughs> ตึงตึงตึงมันยังใช้ได้ไหมเนี่ย โอ้ใช้ไม่ได้แล้ว <laughs> ที่เยอรมันก็มีนะคะเนี่ย แม่ย่าก็จะโรย พวกสมุนไพร ลงไปนะคะแม่ย่าชอบเสียบเสียบปลูกเดี๋ยวเราไปทางโน้นนะลมพัดอีกนี้ทางนี้ จะเอ๊ะ เฮ้ยฮัลโหล นั่งทำอะไรตรงนี้ สวัสดี เฮ้ยฮัลโหล อันนี้ไม่มีน้ำนะคะทุกคน คือเป็นที่ตั้งเหมือนตั้งบ่อน้ำบาดาล เหมือนกับตั้งโชว์เฉยๆว่าประดับสวนนะคะ ประดับโอ้ยนี่ก็งามทำไมกุหลาบปีนี้งามมากๆเลยใจ มันลอยไปหาเธอ ทำไมหนูสวยอย่างนี้ สวยอะไรอย่างนี้คะ สวยอะไรอย่างนี้ นี่ก็สวย สวย สวยกุหลาบสวย สวยเนาะทุกคนดกมากเลยอะดก พ่อปู่ก็จะคอยตัดหญ้าดูแลสวนนะทุกคน นายช่างใหญ่ก็จะพาหนิงแบบคอยมาดูคอยมาช่วยพ่อกับแม่เนาะ เพราะว่า ท่านก็แก่มากแล้วเนาะ81แต่อย่างอื่นนะท่านแข็งแรงมากอู้ต้นเนี้ย ใบสวยมากเลยค่ะทุกคนดูสี เนี่ย คือมีแต่ใบก็สวยแล้วอะ เนาะ สวยนะคะ เนี่ยเหมือนดอกมะลิมากเลย หอมหอมอ่ะเดี๋ยวนี้ขอดมหน่อย อ๋อ จัสมิน จัสมิน จัสมินนี่ไงจัสมินมาแล้ว ไม่อยากปลูกไว้เยอะเลยนะคะ นี่ก็บ้านแม่ย่าจะอยู่หลังแรกนะ แล้วก็นี่ก็เป็นบริเวณสวนด้านข้างนะคะ แล้วก็ตรงนู้นเป็นโรงจอดรถเนาะ แม่ย่ามาอยู่ มาซื้อตรงนี้คนแรกเลย แต่ก่อนเนี้ยตอนในช่างเล็กๆนะ บ้านแม่ย่าจะอยู่ทางนู้นนะคะ ตรงฝั่งนู้นอะ ฝั่งใกล้ๆซุปเปอร์มาร์ทอันนี้ก็จะเป็นแตงกวานะคะแม่ย่าก็เพาะจากเมล็ด พ่อปู่ก็เอามาลงปลูกตรงนี้ มีหลายต้นเลยนะข้างๆบ้านแม่ย่าก็จะเป็นห้อง อพาร์ตเมนต์ทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยทั้งแถบเลย คือเป็นห้องให้เช่าเนาะ ห้องเขาก็จะมีทั้งห้องนอนห้องน้ำห้องครัวนะคะ ก็เหมือนแบบอยู่เป็นบ้านเนาะ ห้องฝั่งทางโน้นรู้สึกจะเหมือนห้องละ700 ยูโรนะ ประมาณ เดือนละ 20,000 กว่าบาทนะคะ เช่ามะเขือเทศปลูกในกระถางก็มีนะคะ นี่ต้นใหญ่มากใหญ่กว่าบ้านหนิงอีก นี่ตรงระเบียง นี่พ่อปู่ทำเองนะคะ ทุกคนนี่ พ่อปู่เนี่ยเก่งเรื่องเหมือนเก่งเรื่องไม้ แต่พ่อปู่ทำงานแต่ก่อนน่ะอยู่บริษัท Volkswagen นะคะ ทุกคนก่อนเกษียณนะ พ่อบอกว่าอุ้ยตื่นแต่ตี 3ตี 4บางทีกะเช้า พออันนี้คืองานอดิเรกพ่อปู่ คือเรื่องทำเกี่ยวกับไม้เก้าอี้อะไรเงี้ยทำ พ่อเก่งมากนายช่างก็เลยได้จากพ่อเนี่ยแหละทุกคน เป็นผู้ชายน่ารักเหมือนพ่อฮะ <laughs> ชมสามีตัวเอง มาดื่ม
Ein bisschen was mit zu tun.
กาแฟ ขนมเค้ก
Wegen dem Verfahren, weil das dein Telefon ist.
เต็มเลย
Das
นี่แม่ย่าอบขนมปังค่ะ ใส่ ลูกเกด <laughs> นี่ดู อุ้ยแม่ย่าชอบขยันมาก กลับแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะ นี่จะกลับบ้านแล้วค่ะ อยู่ไม่ไกลนี่เลี้ยวตรงไฟแดงเลี้ยวขวานะคะ บ้าน ของเรา ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน นี่หนิงจะต้องมาย้ายต้นมะเขือเทศไปลงตรงนู้นนะคะ นี่บ๊ายบายทุกคนกันแล้ว ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะบ๊ายบาย มีความสุขสุขภาพแข็งแรง Bleibt gesund ค่ะทุกคนบ๊ายบาย Tschüss ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ตาก็ไปถึงสวนแล้วตอนนี้ ไปแล้วหนิงไปลุยสวนต่อ